ต้องไปดูเลยหน้าตามันเป็นยังไงอีนิ่วคุณผู้ชม
อีนิ่วนะ
ที่จังหวัดเลยนะคะเขาบอกว่าช่วงหน้าแล้งแบบนี้ชาวบ้านก็มาจะออกไปหาปลาใช่ไหมหรือสัตว์น้ำพวก
ครับ เออ
กุ้งตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไอ้อีนิ่วเนี่ยก็คือเฉลยเลยนะตัวอ่อนของแมลงปอ
อ๋อ
ทานได้อะไม่รู้นะเนี่ยแมงปอที่เราเห็นแบบบินบินกันเนี่ย
อ๋อเหรอ อืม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 
ตัวอ่อนมันทานได้เรียกอีนิ่ว
เนี่ยนะ โอ
อุ้ย้น่าทานนะ
ย ตายตายตายตรงไหน
เอาไปทอดนะใส่เกลือเป็นเฟรนช์ฟรายเลยนะขอบอกอาจจะแซ่บก็ได้
อันนั้นมันรถด่วนหรือเปล่าคุณ
คล้ายๆกันแหละดูสิมันยังตุ๊ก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 อยู่เลยเห็นไหมคะ
โอ้
อันนี้เขาหาตามคลองมาปรุงเป็นเมนูสูตรเด็ดพื้นบ้านรสชาติเป็นเอกลักษณ์มันต้องลองชิมมันนะฮะ
จ้ะ
นี่แหละคือลักษณะของอีนิวนั่นเองก็คือเป็นแมลงที่มีตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำตัวเต็มวัยมีชีวิตอยู่บนบกมีปีกบินได้ที่เรารู้จักกันแมลงปอเนี่ยแหละ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแมลงปอเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตแบบเป็นขั้นตอนประเภทไม่สมบูรณ์แบบ
มันมีวงจรชีวิตตัวอ่อน
คล้ายๆกับพวกแบบหนอนดักแด้ที่จะกลายเป็นผีเสื้ออะไรแบบนี้ก็คือมีระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยไม่มีระยะดักแด้เหมือนหนอน
อ่า ครับ ครับ
นะคะโดยระยะไข่และตัวอ่อนมีชีวิตอยู่ในน้ำ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงโอ้แต่ปรุงออกมาก็น่าทานอยู่นะ
ผมว่าคุณเห็นอะไรคุณก็น่าทานหมดอะ
ไม่มันต้องลองสิมันต้องลองใช่ไหมเราจะรู้ได้ยังไงมันจะอร่อยไม่อร่อยใช่ไหมฮะแล้วเขาบอกว่าชาวบ้านเอามาปรุงเนี่ยก็เอามาเนี่ยต้มยำทำแกงอันนี้ก็เอามายำก็ได้แซ่บๆกันไป
ฮะ อันนี้เป็นแกงป่าหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร
มีแกงป่าเขาเรียกว่าแกงป่าอีนิ่ว
โอ้โห
ไม่ใช่พูดไม่พอนะ มันชื่ออย่างนี้จริงๆไปหมกไฟเป็นหมกก็ได้ไปทอดก็ดี
อ่า ครับ ครับ
เขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากรสชาตินะคะคล้ายกุ้งแล้วก็ตั๊กแตน
อืม
อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันๆอ่ะ
รสชาติคล้ายกุ้งผสมตั๊กแตน
กุ้งและตั๊กแตนมันคงจะมันๆหนึบๆหวานๆนี่เขาต้องหาตามแหล่งน้ำนี่เพิ่งรู้เหมือนกันแถวบ้านเดี๋ยวจับแมงปออ๋อต้องตัวอ่อนแมงปอเนอะ
หวานหวานมันมัน อ๋อ ตัวอ่อนตัวอ่อน
ก่อนที่มันจะกลายเป็นแมงปอใช่ไหม
อ่ะบางที คือพวกนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านไงเขาผ่านการคิดค้นทดลองลองผิดลองถูกมาจนรู้แล้วว่ามันทานได้
แล้วมันอยู่ในธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องของสารเคมีถูกไหมคะอันนี้ทานได้
เออ เออ คุณจะไปแถวบ้านคุณจะไปหาตัวอ่อนแมลงสาบมาทานอะไรอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้นะ
แมงสาบได้ไหมวันนั้นวิ่งแถวบ้านอยู่ไม่แน่ใจ
หาแมงปอแมงปอไม่ได้เอาแมลงสาบมาทานไม่ได้นะ
วันนั้นทาน แกงเขียวหวานเจอหนอน
อ่า เขาใส่มาหรือมันตกไป
คือตกใจมากเลยเลยไปบอกแม่ค้า
เป็นเมนูหลักหรือว่ามันยังไง
ไปบอกแม่ค้าเพิ่มให้หน่อยได้ไหม
ตอนแรกแม่ค้าหน้าเสียเลยนึกว่า
แม่ จะมาตอบว่าเปล่าเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม
ฟรีแล้วมื้อนี้ อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยเป็นต้นตรงเราต้องลองอะไรใหม่ๆอาหารพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่มีโอกาสได้ทาน
ใช่ไหมคะ อีนิว
อีนิวนะนะครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับจะพาไปเที่ยววันนี้ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัย
ค่ะ
adventure นิดๆวันนี้รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับแต่ยังอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนั่นเองครับ
ชอบชอบชอบ ค่ะ